บนโลกที่มีคนอยู่มากมาย แต่เธอนั้นคงเศร้าและเสียใจ เธอคงบอบช้ำเกินไป ให้ฉันช่วยเธอได้ไหม
เส้นทางนั้นยังอีกแสนไกลแต่วันนี้ยังไม่สายไปจะสัญญาด้วยหัวใจ เพื่อดูแลเธอจากนี้
มาช่วยกันได้ไหม มาช่วยลดการใช้รวมพลังและหัวใจ ของฉันและทุกคนมาช่วยกันปลูกต้นไม้ มาช่วยกันยังไม่สายเกินไป ได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อขออ่าอเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยวันนี้พี่เอาแก้วมาเองด้วยนะ
อ๋อ
นี่นี่ นี่เลย
น่ารักมากเลยค่ะลดห้าบาทนะคะ
ขอบคุณครับ เห็นไหมครับ แค่นี้คุณก็ช่วยลดโลกร้อนได้แล้ว มาช่วยกันเปลี่ยนเพื่อโลกใบนี้กันนะครับ
เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงด้วยกันไหม เปลี่ยนให้สดใสเริ่มได้ด้วยมือของเรา
เปลี่ยนให้ทุกทุกคนช่วยกันบรรเทา เพราะพวกเราคือคนสำคัญ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงด้วยกันไหม เมืองที่สดใสก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน
สุดท้ายถ้าเราช่วยกัน โลกในฝันคงอยู่ไม่ไกล
The carbon is the real enemy, not a particular powertrain, and that we can't reach carbon neutrality on our own. And together, I believe we can help make the world a better place.
เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงด้วยกันไหม เปลี่ยนให้สดใสเริ่มได้ด้วยมือของเรา เปลี่ยนให้ทุกทุกคนช่วยกันบรรเทา เพราะพวกเราคือคนสำคัญ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลง กันไหม เมืองที่สดใสก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน สุดท้ายถ้าเราช่วยกัน โลกในฝันคงอยู่ไม่ไกล
ไม่ไกลเธอ
เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงด้วยกันไหม เปลี่ยนให้สดใสเริ่มได้ด้วยมือของเรา เปลี่ยนให้ทุกทุกคนช่วยกันบรรเทา เพราะพวกเราคือคนสำคัญ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนแปลงด้วยกันไหม เมืองที่สดใสก็เกิดขึ้นได้ทุกวัน สุดท้ายถ้าเราช่วยกัน โลกในฝันคงอยู่ไม่ไกล
ไม่ไกลเธอ